ตามให้หน่อยด้วยนะครับ
กดไลค์ กด Subscribe ให้น้องแมทด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อร่อยไหมครับ น้องแมทครับ น้องแมทครับ ทานข้าวด้วยสิคะลูก วันนี้เมนูอะไรครับ ซูชิใช่ไหมครับ
เมนูซูชิไข่กุ้ง
อ๋อไข่กุ้งด้วยใช่ไหม
แตก เอ๊ะ
มันเป็นแตกๆเล็กใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ น้องแมทครับ หยิบทานทั้งคำเลยสิครับลูก
แล้ว
จิ้มเลยนั่นแหละ เอาอร่อยไหมครับ ไหน ไหนเยี่ยมยังไงอร่อยเยี่ยมยังไงคะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวติดคอนะคะลูกคำใหญ่เกินไปไหมน่ะ
น่า
ไหนอร่อยเยี่ยมเลย น้องแมทครับ คำต่อไปดูสิครับ จะทานอะไรต่อดีนะ
นั้นเป็นผิด
ไม่ใช่พริกค่ะลูกอันนั้นเป็นไข่กุ้ง อันนั้นเป็นไข่ไงครับ
ในนี้มันเป็น
ไข่กุ้งค่ะลูกไม่เผ็ด
เผ็ด นี่เผ็ดเหมือนกันอันนู้นไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอันนั้นเป็นปูอัดค่ะลูก
อันนี้เผ็ดอันนี้
ไม่เผ็ดค่ะอันนั้นเป็นซอสเฉยๆค่ะ
อันนี้นอนที่
ทานเยอะๆและแข็งแรงไหมคะลูก
ใส่น้ำจิ้มด้วย
เออต้องใส่น้ำจิ้มด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ